ตอนเดียวเข้าสวนค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ รถตอนเดียว 4 wheel 4x4 ค่ะ วันนี้ต้องจัด TOYOTA REVO คันนี้มาให้เลยค่ะ ปี 2023 ค่ะ เลขไมล์แค่ 35,000 เท่านั้น มาพร้อมชุดแต่งออฟโรดรอบคันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อ ล้อแม็กยางออฟโรดบันไดด้านข้าง หรือกันชนด้านหลังค่ะพี่ๆคะราคาของแต่งมากกว่าครึ่งแสนเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถเข้าสวนนะคะ อยากได้ไปบรรทุกปาล์มทุเรียนนะคะ หรือว่าสวนยางต่างๆนะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ หากท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละหมื่นนิดๆเท่านั้นนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องตองเลยค่ะที่เบอร์ 061-197-1474 ค่ะ 061-197-1474 ค่ะ เบอร์ตองสามารถ add ไลน์ได้เลยนะสำหรับตัวโฉมหน้าของน้องนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโฉมหน้าหมูป่านะคะหรือว่าเขาเรียกว่าหน้าใหม่หมูป่านั่นเองนะคะ โลโก้ก็จะเป็นในส่วนของ โครเมียมแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะ มาดูในส่วนของตัวด้านข้างนิดนึง ตัวนี้จะใส่ล้อแม็กลายลูกโม่นะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่เลย แม็กใหม่ยางใหม่ค่ะ ตัวยาง 265/70 R16 นะคะ ตัวยางใหม่ปี 2025 เลยนะคะ ดอกยางหนาๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ และในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับบันไดด้านข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว single cab ตัว 2.8 Entry นะคะ ไฟเลี้ยวทับทิมด้านข้างแบบนี้ โลโก้ของ Hilux นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าติดคิ้วกันสั่นมาให้เรียบร้อยนะคะ ตรงเบ้ามือจับก็จะมีที่รองกันรอยแบบนี้ ขออนุญาตเปิดด้านในให้ดูนิดนึงนะคะ นี่นะคะ พวกแม่แรงต่างๆนะคะแผ่นเพจเดิมนะคะ ปี 23 ค่ะ มาแกะเม็ดอาให้ทุกคนดูดีกว่านะคะ นี่เลยนะคะ ตัวโครงสร้างเดิมแท้นะคะ ด้านข้างนะ ไม่ชนไม่เปลี่ยนมานะคะพี่ๆค่ะ ภายในตัวเบาะหนังนะคะ นี่เลยสภาพของน้องนะ เดี๋ยวนะดูหน่อย โอเค อันนี้ก็จะเป็น พวก book service นะคะ คู่มือต่างๆนะคะ อยู่ในเก๊ะหน้ารถค่ะ น้องก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะ แล้วก็มีปุ่มปรับฟูอยู่นะคะ นี่ปุ่มปรับฟูอยู่ฝั่งโน้น ที่วางของนะคะ จอ touch screen แล้วนะคะ อันนี้ รีวิวให้ดูกันก่อนเลยน็อตข้างไม่ขันไม่ถอดนะคะพี่ๆค่ะ เดิมๆเนาะมาดูด้านหลังนิดนึงนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังเนาะนี่เลยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ซุ้มล้อต้องติดมาให้เรียบร้อยนะคะ ติดตั้งให้ดูหล่อดูเท่เลยนะคะ จะเอาไปเข้าสวนอะไรก็คือลุยได้หมดเลยนะคะสำหรับ TOYOTA REVO ของเรานั่นเองนะคะ ด้านหลังก็จะแปะสติกเกอร์นะคะ4x4 diff lock ให้นะคะตัวนี้เป็นสติกเกอร์เนาะ ส่วนพวก liner นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายไม่แตกนะคะ ใช้งานปกติติดทุกดวงนะคะ กันชนหลังค่ะ แต่งเพิ่มมาให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับกันชนด้านหลังนะคะ นี่ก็เป็นฝาท้ายนะคะ พวกไฟเบรกต่างๆเนาะ ปกตินะคะ มันมีที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ลากจูงใช่ไหมตัวนี้ กันชนหลังนะคะ นี่เหล็กเลยนะคะทุกคนคะติดตั้งให้ใหม่เลย โลโก้ Hilux Revo ด้านหลังแบบนี้ค่ะ ดูเท่สุดๆไปเลยนะคะ เหมาะมากๆนะคะ ที่จะพาน้องไปลุยนะ อยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะคะ ซื้อกับน้องตองได้หมดเลยค่ะ น้องตองมีจัดไฟแนนซ์ถึงที่และมีบริการส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ค่ะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ติดต่อหาน้องตองมาได้เลยนะคะ 0611971474 นะคะ น้องตองนะคะ พร้อมไปเซ็นเอกสารให้ถึงที่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างของน้องเนาะ มาดูด้านข้างของน้องนิดนึงนะคะ ที่มันแคบไปนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวแกะให้ดู แมทอาร์คเดิมๆนะคะ ให้ดูเลย ตัวรถนะคะ ผ่านการตรวจรถมาตรฐานจากบริษัททีเชอร์นะคะ จากเยอรมันเนาะตรวจ 274 จุดนะคะ มีผลตรวจรถ 5 ดาวให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นมอกนะคะของน้อง คันนี้เลขไมล์อยู่ที่หลักหมื่นเอง ไมล์แท้นะคะ ไม่มีกรอไม้ไม่มีตัดต่อไม่มีสวมซากนะคะ พี่ๆคนใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ อยากได้รถสวยสภาพเกรด A นะคะน้องตองแนะนำที่นี่เลย เสรีไทยรถสวยนะคะ อันนี้จะเป็นแม่แรงนะ อยู่ด้านหลัง พวกล้อยางสเปรย์มีให้นะคะ อยู่ด้านล่างเนาะเมื่อกี้เราไม่ได้ให้ดู แต่ยางสเปรย์อะไรต่างๆ ต้องมีให้ครบเลยนะคะพี่ๆขา อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของน้องเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องของน้องนิดนึงนะคะ ว่าห้องเครื่องเป็นประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องให้พี่ๆดูแล้วกันนะคะ มาดูห้องเครื่องของน้องกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.8 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวต้องไล่ตั้งแต่หัวน็อตตรงฝากระโปรงเลยนะคะเอาไม่มีขันไม่มีถอดนะคะ ไล่ลงมาตรงแก้มขวาต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะหม้อแบตนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยเนาะ5 เดือน 5 68 เลยนะคะพี่ๆค่ะเปลี่ยนหม้อแบตให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ แก้มขวาต่างๆนะคะ ไม่มีชนนะคะฐานหน้าเดิมค่ะ ห้องเครื่องนะคะ จุดแต้มสีต่างๆนะคะ ยังมีให้ดูอยู่เลยนะคะ อันนี้พวกถ่ายของเหลวต่างๆนะคะ เราก็ถ่ายให้นะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยเนาะหัวน็อตด้านซ้ายนะคะ ตรงฝากระโปรงไม่ขันไม่ถอดนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ จากโตต้าเลยนะคะ นี่เลย ตัวรถนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไม่แท้นะ ไม่มีตัดต่อไม่มีสวมซากนะคะ รับประกันให้ค่ะในส่วนของตัวเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ 6 เดือนนะคะ อันนี้ฝากระโปรงต่างๆนะคะทุกคนขานี่ แมทอาร์คต่างๆเนาะก็ถ้าพี่ๆคนใดที่กำลังมองหารถไว้เข้าสวนไว้ใช้งานนะคะต้องแนะนำตัวนี้เลย REVO 2.8 Entry นะคะ ปี 23 ค่ะ ค่าตัวนะคะ 69,000 บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ น้องคันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ที่เบอร์ 061-197-1474 นะคะ ก็ต้องมีให้เลือกอีกเยอะนะคะ ไม่ได้มีแค่ TOYOTA REVO นะคะ ในส่วนของตัว Isuzu D-Max ค่ะน้องดองก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับน้องคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 ปี 23 เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ คันนี้นะคะชุดแต่งออฟโรดรอบคันนะคะ ลงล้อแม็กให้นะคะ ซุ้มล้อ และข้างกันชนด้านหลังนะคะ ก็มีทั้งสีเทาแลมโบแล้วก็สีบอลเงินเลยนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 เหมือนกันนะคะสำหรับ Isuzu D-Max นะคะ รถเข้าสวนรถใช้งานต่างๆเนาะอยากได้ REVO หรือว่า D-Max ค่ะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะคะ เพียงแค่ท่านติดต่อหาน้องตองค่ะที่เบอร์ 061-197-1474 นะคะ 061-197-1474 นะคะเบอร์ตอง add ไลน์กันเข้ามาได้เลย ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีให้เลือกไม่มากนะคะ มัวแต่มองรถติดจองนะคะ สำหรับท่านใดที่แบบอยากเข้ามาดูรถจริงนะคะพิกัดร้านอยู่ตรงสี่แยกตาปานอำเภอเมืองนะคะ และ สาขาสุราษฎร์นะคะ มีสี่แยกตาปานและทางไปสนามบินนะคะสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพค่ะ มีนบุรีหนองจอกนะคะ ถนนมิตรไมตรีนะคะ แขวงคูเหนือนั่นเองนะคะใครอยากเข้าไปที่ไหนนะคะ ทางมาขอ location ได้เลยนะคะเดี๋ยวต้องส่ง location ให้นะคะสำหรับพี่ๆที่ดูคลิปนี้ค่ะก็ต้องฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากให้ตองรีวิวรถอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ตองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ